วันนี้ลุงขอนำเสนอเมนูบ้านๆ เลย นี่ เมนูน้ำพริกมะขามสูตรของพ่อเว้ย แซ่บ สูตรเด็ด เมนูเรียบง่าย ทำง่ายด้วย แล้วก็นี่ปลาหมอย่างเกลือ หรือว่าปลาหมอปิ้งเกลือ ปลาหมอปิ้งนี่แหละ อื้อหือย่างจนแห้งเหลืองหอมเลยเว้ย จัดไปหนึ่งชุด ผักเสี้ยนดองเว้ย ของมันต้องมี ถ้ามีนะ แจ่มเลย หรือไม่ก็เป็นผักสดเว้ย อื้อหือ อย่างนี้ข้าวไม่หมดหม้อได้ไงวะ นี่ หมับก็ให้ จัดไปหนึ่งกรุ๊ป กุ้มก็ให้ สวัสดีครับ ผมลุง Tian Palao นะครับ วันนี้ฝนตกรินๆ เว้ย พอดีก็ลุงก็เลยนึกถึงเมนูของพ่อกับแม่ลุง ก็พอดีลุงไปสอยไอ้มะขามมาเนี่ย จะมาแกล้มไอ้น้ำลำไยอะ พูดกันตรงๆ เนี่ย แล้วก็พอดีฝนมันตกรินๆ แล้วก็นึก แล้วก็มีปลามา เราก็เลยนึกถึงเมนูของพ่อกับแม่ เมนูของพ่อกับแม่ อันไหนเป็นของหนูของพ่อ อันนี้ไง อันนี้คือน้ำพริกของพ่อ ปลาของแม่ อย่างแรกเลย เดี๋ยวเรามาเคล้าปลาเพื่อจะย่างก่อน นี่ นี่เลื่อนเลยปึ๊บ นี่ เอ็งเห็นไหมนี่ ปลาหมอเว้ย นี่ไปตกมา ปลาหมอนี่ ตัวเม่งๆ นี่ปลาหมอนะเฮ้ย ไม่ใช่ปลานิล นี่ลูกปลานิลนี่ นี่ลูกปลานิล นี่ปลาหมอ เสร็จแล้วเราก็ อะไรอะ ไหนอะ นี่เกลือ เกลือ เกลือเว้ย เกลือสัก ไม่ต้องเยอะนะ เล็กน้อย เนี่ย เคล้านะ เคล้า มันจะไม่ใช่เค็มนะ เพราะเราไปย่าง เราไม่ได้ไปทอด หรือว่าไม่ได้ไปใส่เกลือ นี่ เคล้าเสร็จเรียบร้อยเว้ย พอเราทาเกลือบางๆ เสร็จแล้วก็นี่ เฮ้ย นี่ เราก็มาย่างไฟเลย นี่ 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 ปลาปิ้ง นี่ ปิ้ง วาง เรียบร้อย ปิ้งไฟอ่อนๆ นะเว้ย เอาขี้เถ้า ขี้เถ้า ลาไว้หน่อย ลิ้นพันกันนะเว้ย เฮ้ย ต่อมาก็เป็นเมนูพ่อ หรือว่าตาแหวงเนี่ย <laughs> อันนี้ก็มี นี่กระเทียม ถ้าเกิดเป็นกระเทียมเม็ดใหญ่เนี่ย สมัยก่อนที่ลุง เด็กๆเนี่ยมันกระเทียมไอ้กระเทียมแขกไอ้กระเทียมจีนอะไรเนี่ยมันยังไม่มีมันจะมีกระเทียมไทยเม็ดเล็กๆก็ใส่ไปสัก ยุ่มหนึ่งขยุ่มมือ แล้วก็ อันนี้ ใหญ่หน่อยแล้วก็ใส่สามกีบแล้วก็พริกตามใจท่านเลยไงเนี่ย ลุงใส่ไปประมาณ 6-7 เม็ด เสร็จแล้วก็นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงซึ่งโอ้โหเผ็ดมาก เราก็ใส่ลงไปหน่อยเนี่ยไม่ต้องเยอะมากแต่จะกินไม่ได้นะแต่เกิดเองชอบเผ็ดเองก็ใส่ไปตามเองเลย แล้วก็นี่มะขามเว้ยจริงๆเนี่ยถ้าเป็นมะขามอ่อนแบบนี้นะจะดีมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าที่ลุงไปสอยอะมันมีอ่อนมั่งแก่มั่งสอยมั่วๆมา ก็เดี๋ยวใส่มะขามไป ประมาณถ้านับเป็นฝักก็ฝักเล็กก็ประมาณสัก5-6 ฝัก หรือ7 ฝักแล้วถ้าเกิดเองชอบเปรี้ยว เนี่ยในใส่ฝักเล็กไปหมดนะแล้วก็มีฝักใหญ่ฝักใหญ่เองต้องเอาเม็ดออกก่อนนะไอ้ฝักแบบเนี้ยเนี่ย มันมีเม็ดแล้วเดี๋ยวมันจะฝาด เองก็ใส่ไปนี่ตามชอบมาห้าแต่แล้วก็ โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน สมัยก่อนนี่บ้านลุงเนี่ยนะไอ้ พวกบางทีกะปิก็ไม่ค่อยมีก็มีบ้างแต่ว่าปลาร้ามีอยู่แล้วแต่กะปิเนี่ยมันต้องเป็นกุ้งที่ไปหามาแล้วก็มาโขลกเองใช่ไหม บางทีไม่มี เมื่อไม่มีกะปิเราก็ทำแบบนี้ได้เว้ยนี่อันนี้ นี่แต่แหว่งก็ทำให้กินบ่อยๆตอนเด็กๆเรียบร้อยเลยนี่ตำให้แหลกเลยนะตำให้ละเอียดทั้งหมดเลยนะเนื่องจากเป็นมะขามนะถ้าเกิดว่าชิ้นมันใหญ่ไปมันก็จะเองกัดไปก็ จะเปรี้ยว เนี่ยตำให้มันละเอียด ระดับหนึ่งอะ แล้วก็ปรุงรสนี่ด้วยน้ำปลาถ้าเป็นพ่อลุงก็บีบเลยไงอันนี้ลุงใส่ลงไป ตวงให้ดูก็ได้เนี่ย2 ช้อนแล้วนะ3 ช้อน 4 ช้อนพอ ผงชูรสเว้ยใส่ลงไปตามชอบเลยนะสมัยก่อนที่บ้านลุงนะ โอ้โหยากจนมากบางทีก็ไม่มีนะเว้ยผงชูรสแต่ว่าน้ำตาลเนี่ยพ่อเขาชอบซื้ออยู่แล้วเว้ยไว้ทำขนม มันก็จะมีอยู่เราก็ใส่น้ำตาลทราย ตัดลงไปประมาณนี้นะเว้ยให้มันนัวๆหน่อยนี่แค่นี้เนี่ย เรียบร้อยเมนูนี้ เรียบง่ายมากแล้วก็ชิมรสถ้าเกิดว่ามันอ่อนเค็มเองก็เติมน้ำปลา ถ้าเกิดว่ามันเค็มโดดไปเองก็เอาน้ำตาลตัดลงมาหน่อยแค่นั้นเอง เมนู เมนูนี้ไม่ใช้กะปิเลยนะ เดี๋ยวก็จะดราม่าอีกเปลี่ยนช้อน เรียบร้อยเว้ยเปลี่ยนช้อนแล้วไอ้ เมนูของพ่อเรียบร้อยรอเมนูแม่เมนูแม่ก็จะนานหน่อยก็คือ ปลาหมอย่างเกลือหรือว่าปลาหมอปิ้งนี่เนี่ยนี่ นี่เป็นไง นี่ไม่ใช้กะปิเลยนะ เมนูนี้มีแค่พริกมะขาม แล้วก็น้ำปลาผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย ชิมแล้วอร่อยมาก มันก็คือมันเปรี้ยวอยู่แล้วไง ดูเองดูดิ ความเปรี้ยวของมะขามเนี่ยทำให้สีสดใสเลยมั้ยล่ะลุงไม่ได้ใส่มะนาวเลยนะ มาดูเมนูแม่มั่งหรือว่าเดี๋ยวผล <laughs> นี่ ย่างไประหว่างตำน้ำพริกนะย่างไปหน้าแล้วนะกลับก่อนนะค่อยๆกลับไป เดี๋ยวเราจะย่างให้จนเหลืองสุกเหลืองเนี่ยเหลืองหอมเนี่ยนี่มันจะมีเกลือหน่อยหน่อยทาเกลือมันก็จะแตะเค็มอยู่ด้านนอกนะเนื้อในนะมันจะไม่เค็มหรอก นี่เห็นไหม ปลาหมอนะเว้ยตัวเท่าปลานิลเนี่ยเปรียบเทียบนี่ลูกปลานิล นี่ปลาหมอ ไม่ สด เรียบร้อยเว้ยนี่ ย่างจนเหลืองหอมเว้ยนี่ เป็นไง วับมาให้กินข้าวได้เว้ย อันนี้ปลานิล เรียบร้อยเว้ย กินข้าวได้ เรียบร้อยเว้ยนี่ก็กินกันนี่เว้ยนี่ผักเสี้ยนเว้ยผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดองเว้ย แล้วก็ ผัก ตามปกตินี่แหละ นี่เมนูแบบเรียบง่ายพื้นบ้านเว้ย ปลาหมอปลาย่างปลาหมอย่างปลาอะไรก็ได้ที่เราหาไปหาตกมาได้เลยก็นี่ น้ำพริกมะขามเว้ย เอา ลองก็มัดเลย ครับ นี่ ปลาหมอเว้ย แกะมับก็ให้ ผักเสี้ยนปับ นี่แบบบ้านๆเลยเขาใช้มือจริงๆเขาใช้มือยุ่มเนี่ยมือแบบเบิบเลยนะเว้ย นี่เอา ลองดู ปาบ ยอด บางครั้งนะเว้ยกับข้าว เรียบง่ายเรียบง่ายแบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเว้ย มันก็ทำให้ข้าวกินข้าวหมดหม้อได้นะเว้ย สมัยก่อนลุงเด็กๆนี่ กินน้ำพริก เป็นชีวิตเลย เพราะไม่มีอะไร จะกินไง หมูเนื้อนี่โอ้โห 2-3 เดือนกว่าจะได้กินทีนะฮะนี่ วาบข้าว แบบค่อยๆ คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะเว้ย เมนูรำลึกความหลังเว้ย น้ำพริกของพ่อ ปลาปิ้งของแม่ ฟินเลย คลิปนี้ลุงก็ไปก่อนนะครับ ผม Uncle Tian Palao นะครับ สวัสดีครับ ว่างๆ เองก็ลองทำเมนูที่พ่อแม่เองได้ทำให้กินแบบเมนูเด็ดประจำบ้านเว้ย มันกินแล้วฟินเว้ย คลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย